ลูกมาเฝ้า
สวัสดีค่ะ วันนี้พบ ช่องน้องอันดามันนะคะ แต่ว่ามาอยู่กับ พี่นำโชคนะคะ ตอนนี้นำโชคเรากินอะไรอ๋อ ใส่ยานะคะ รักษาในกระเพาะนะคะอาทิตย์ละครั้งนะคะทีซีเมซิน โอ้ยวันนี้มีแต่หนุ่มๆนะคะ นักมวยวันนี้วันนักมวยนะคะ วันนี้ ออกกำลังกายนักมวยวิ่งเยอะแยะเลยวันนี้ น้องอันดายังไม่มาเลย ยังไม่ตื่นหรือเปล่าเนาะอันดาเนี่ย เหมือนช้างยางเลยไหมคะคุณแม่ขาดูอะ บอกกระดูกกระดีกได้ปะเนี่ย
บางอย่างจะไหน
อ๋อยังตีหูอยู่
ปล่อยลมไว้สูบลมไว้อยู่ตอนนี้
ตอนนี้ดูโรงพยาบาลเขาบอกว่านำโชค ยังไงลูกกินสบายเหรอสบายไหม
มันสิค่ายาออกตัวกินอยู่
ต้องหลอกกลัวคายยาแล้วตอนนี้ ว่าแล้วว่า ไม่กินซะแล้ว บอกว่าไม่อร่อยไงมันขม
มันขมไงมันขม ถ้าพี่กัดถือมันก็ขมเหมือน
บอกเปลือกให้เลย ใส่เม็ดเดียวพอใส่เยอะเลยเนาะ
เออ
คุณ คุณพี่เราก็ขมนะคะ พี่นำโชคเรา
กล้วยไม่ค่อยหวาน
ไม่ได้เป็นอะไรนะคะ แต่ว่าเราก็ ให้กินยาแบบนี้นะคะ
โอ้นักมวยคืออะไรใจหมดนี่
นักมวยเยอะแยะวันนี้เป็นวันของไทเกอร์ ไทเกอร์มวยไทยนะคะ
มันเป็นนักมวยแท้เด้
วันนี้
นักมวยอันนี้นะนักมวยอันนี้เขามา
นักมวยเรียน
เขามาเรียนเรียนมวยไทย
เขามาเรียนมวยไทยนะคะ เยอะแยะเลยนู่น
เนี่ยแม่ว่าเอ้านักมวยขึ้นหลายแต่ภูเก็ตบ่แม่นเด้
พวกเรา
มวย มาเรียนมวยไทย
เขามาเรียนมวยไทยนะคะ ที่ภูเก็ตนู่น
อาอ้ำ
นู่นค่ะวิ่งขึ้นพระกันใหญ่เลยนะคะ ตอนนี้
อาอ้ำ
พวกเราเดินก็ยังเหนื่อยแล้วนะคะ ฝรั่งนี่เก่งมากๆเลยนะคะ
อาอ้ำ
แข็งแรง
เนี่ยท่านเห็นแบบลากลากเลาะรถเหรอ
บางคนเอาล้อรถมานะคะพ่อควานวิทย์บอก ลากล้อรถขึ้นเขา หนุนวิ่งมาแล้วผู้หญิงผู้ชายมีหมดเลยวันนี้
อ้าปากหน่อยให้กินถั่ว
หลอกให้นำโชคกินยาค่ะตอนนี้ <laughs> กินยาแก้ไว้นะคะกันไว้เนาะ
เอาแล้วคุณหลินดิ้นลง แล้วคุณหลินดิ้นลงไหนอีก
อันนี้รักษา แผลข้างในนะคะ ทีซีเมซินนะคะ
ป้องกันไม่สบาย
เพราะว่าปล่อยให้เป็นก่อนแล้วไม่กินยานี้รักษายาก
เร็ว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 
ไปแล้วเดินตามกล้วยไปแล้ว
การแต่งตัวทำงาน
ที่กินยาไม่ได้เป็นอะไรนะคะ
ป้องกันไว้ก่อน เร็ว
เดินแล้วตามกล้วย ช้างช้างเห็นกล้วยนะคะช้างเห็นกล้วยมาไม่ต้องเรียกเขาบอก โอ้
เออไม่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 
โอ้มีตัวเล็กลอยมานะคะ ฝั่งนู้น
เออ
ปางนู้นมีช้างเล็กด้วยหนุนเดินแล้ว อาบน้ำเสร็จแล้ว อันดาเรายังไม่ตื่นเลยตอนนี้ ไปเริ่มทำงานกันพี่นำโชคบอก
เออ
นี่ก็เริ่มแล้วนะ ได้เวลาทำงานแล้ว คันใหญ่เลยถู ระหว่างพ่อควานไม่อยู่ฉันแอบถู ฉันแอบกาวอันดะ นำโชคบอก
ถูถูอ่ะเออถู ถูถูจะได้หายคัน เออ ยังเรียกจะอยากกลับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ย จะได้ขึ้นหอดเนาะนี่เนาะ ใส่แม่ เอฟ ซี ขึ้นหอด
มีคนบ่นถึงหรือเปล่าเขาบอก
ตัวเล็กๆอยู่คนนึงอ่ะเชียร์เบียร์ลี ริวอ่ะ ขาวๆอ่ะ ก็นั่งรอยที่ทางที่คืนนั้นไปนั่ง
มีแซนดี้เสร็จก่อนเพื่อนนะคะวันนี้
ไปนั่งแซวคืนนั้นโอ้ยเนี่ยเจ้าเลย ยากยาก
ก่อนใส่ที่นั่งให้ลูกค้านะคะ ให้นักท่องเที่ยวเราก็จะใส่พรมนะคะ อันดับแรก ล้างช้างให้สะอาดแล้วก็ใส่พรมนะคะ นี่วันนี้จะให้มาดูกิจกรรมก่อน ได้ทำงานนะคะ ก็หลายอย่างนะคะ เกี่ยวหญ้าเสร็จ นี่นะคะรถหญ้าของเรา เกี่ยวหญ้าเสร็จแล้วก็ต้องมาล้างช้างนะคะ นี่ ล้างช้างเสร็จ ก็ต้องมาใส่พรมนะคะ ให้ช้างแห้งก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ พอช้างแห้ง ถ้าใส่แบบเปียกๆน้องก็จะเป็นคันนะคะ จะมีแผลที่หลัง พอแห้งเสร็จเราก็จะใส่พรมแล้ว พรมนี้ก็จะหนาหน่อยนะคะ อันนี้น้องใบเฟิร์น พรมก็จะหนาหน่อยนะคะ เพราะว่าถ้าใส่บางๆก็ไม่
ตัวนี้เลย
ได้นะคะ ไม่งั้นน้องจะเจ็บหลัง นี่ใบเฟิร์นนะคะ
ขาดเดี๋ยวจะกะ เฮ้ยใส่เกียร์ถอยน้ำ
เอาใบเฟิร์นก็มีเกียร์ถอย เอาตอนนี้ก็ใส่เกียร์ถอยมาเรียงกันนะคะ เพราะว่า อืม
มีเสียงหน่อยติ๊กติ๊กติ๊กเลย
นำโชคอย่าไปจกตูดเขา
เอา
นี่นะคะ พอใส่พรมเสร็จเราก็จะนี่ค่ะ กะว่าพอดีแล้วนะคะ กับหลังช้าง ไม่ใช่ว่าใส่ได้สุ่มสี่สุ่มห้านะคะ ต้องดูด้วยนะคะว่าพอดีกันไหมนี่ก็จะทำความ
ลงไม่ต้องเตะ
โอ้ย รู้สึกว่าจะชนกันแล้วนะคะตอนนี้
เอียง
อ๋อ รถมันแรง
ประกันไม่มีด้วยนะครับ
ตอนนี้รถแรงมากเลยนะคะ
ขาดมาห้าปีแล้ว
ชนกันแล้วหนึ่งคัน
ขาดก่อนโควิด
นี่นะคะ ควานช้างกิจกรรมของเราแต่ละวัน ทุกวันจะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนั้นก็ปางข้างๆนะคะ ปางสาวนุ้ยของเรานี่ค่ะ สาวนุ้ย สาวนุ้ยมาแล้ว แต่ไม่ใช่ปางเรานะคะ อยู่ด้วยกัน คนละปาง แต่ก่อนสาวนุ้ยมีเชือกเดียว เดี๋ยวนี้สาวนุ้ยมีเพื่อน เขาก็ไม่ง้อเราแล้ว
หางอยู่แหมหางอยู่แหมหางหางหางอยู่แหม
อันนี้ก็ซาเล้งพวกเรานะคะ พวกเราไม่มีกระบะเนาะ พวกเราก็ใส่ซาเล้ง นี่ค่ะ พอถูหลังให้แห้งเสร็จเราก็จะใส่พรมอย่างนี้นะคะ ทุกเชือก ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ กิจกรรมของเรา นี่ค่ะ พอใส่เสร็จนี้ของนำโชคก็ เริ่มเสร็จพิธีแล้วนะ มีหางมีอะไรใส่นะคะ ใส่ไว้เรานักท่องเที่ยว <coughs> กว่าจะเสร็จนะคะ ก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะ
ไปจกด่าเขาไหม
พอควานของเราเนาะ
ไปดมด่าเขา
ต้องตื่นแต่ตีห้าไปตัดหญ้า ตัดหญ้าเสร็จก็ ล้างช้างอาบน้ำ อาบน้ำให้ช้างเสร็จก็ใส่ที่นั่งให้ลูกค้า
โชคถอยหลัง ยกขาโชคถอย
แน่แน่
ถอย
แน่
ยกก็อย่างกับบังยกอย่างกับบัง บังว่ามีกล้วยหรอก
ว่างมาว่าง
ถอย
อันนี้ก็พี่นำโชคเสร็จแล้ว แล้วก็เตรียมร่มแล้วเรียบร้อย
มาได้นะครับมาแล้วจะมีร่มให้นะครับร่มฟรีครับ
วันนี้ก็ เสร็จภารกิจไปหนึ่งวันแล้วนะคะ วันนี้ตอนเช้า
ร่มฟรี
นี่ก็พ่อควานเป็นเวลาที่พ่อควานจะไปอาบน้ำ
นั่งช้างร่มมีร่มด้วย เฮ้ย ม้วนหางสิลูก
พ่อควานก็จะไปอันนี้ก็จะไปประจำที่ของใครของมันนะคะ เพราะว่า มีหญ้ากองไว้แล้วเนาะ อย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจนะคะ ให้ช่องของน้องอันดามันนะคะ กับยายต้อยด้วยนะคะ ตอนนี้ ขอยอดคลิปนะคะ แม่จ๋าขอดูคลิปนะคะ ช่วยเราดูคลิปด้วยนะคะ คลิปช่องน้องอันดามัน ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะคะ อันนี้คือเสร็จภารกิจแล้วก็มาประจำที่ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะคะ